สวัสดีครับ FC มีดเดินป่าครับ วันนี้ผมมีมีด พกเล็กใบยาวนะครับ เป็นเหล็กลามิเนตดามัสกัสนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆ เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กที่มีความแข็ง แล้วก็เหนียวแล้วก็ต้านสนิมนะครับ ที่สำคัญนะครับ เราเน้นเรื่องต้านสนิม นะครับ เฉพาะเหล็กดามัสกัสตัวนี้นะครับ ต้านสนิมดีมากๆนะครับ ราคานะครับราคา 600 บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูความสวยงามแล้วก็รูปทรงนะครับ ที่เพื่อนๆพอจะไปใช้งานได้ว่าถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เป็นมีดใบยาวนะครับ มาแนวใช้แล่ ใช้ซอย หั่นเฉือนได้นะครับ เป็นงานมีดแคมปิ้งงานทำครัวทำกับข้าวนะครับเนี่ยครับเพราะคมบางๆ ตัวใบมีดนะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กลามิเนตนะครับ3ชั้นนะครับ คำว่าลามิเนตก็คือ จะเป็นเหล็กประกบนะครับหรือเหล็กแซนด์วิชนะครับด้านในอ่ะจะเป็นเหล็กแข็งต้านสนิมนะครับคือเหล็ก VG10 ส่วนด้านนอกประกบดามัสกัสนะครับซ้ายขวานะครับ มาดูลายครับ นี่ครับลายดามัสกัสสวยงามครับ เป็นเหล็กต้านสนิมนะครับ ไม่กลัวน้ำเกลือน้ำทะเลกรดมะกรูดมะนาวนะครับของเปรี้ยวๆทั้งหลายนะครับไม่สามารถทำอะไรเนื้อเขาได้เลยนะครับทดลองมาแล้วนะครับต้านสนิมดีมากๆครับเหมาะสำหรับ คนเอาไป ทำครัวโดยตรงเลยนะครับ ใบมีดยาวอยู่ 5.8 นิ้วครับ กว้าง 1.4 นิ้วสันหนา 3 มิลนะครับ ด้ามจับที่เพื่อนๆเห็นเป็นด้ามไม้มะเกลือนะครับ ด้ามไม้มะเกลือ ราคา 600 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ได้ซองหนังด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูซองหนัง นี่ครับ ซองหนังวัวหนังแข็งเลยนะครับนี่ ดูการเก็บขอบของซองหนังครับนี่ หนามากนะครับคมมีดทะลุยากแต่ถ้าใช้ไม่ระมัดระวังนะครับกระแทก อะไรเข้าไปเงี้ยยังไงก็ทะลุครับเพราะว่าหนังไม่สามารถทนคมมีดได้นี่ผมพูดตรงนะครับ สวยงามอยู่นะครับ เดี๋ยวมา test คมมีดให้เพื่อนๆดูนะครับ คมหวานๆเลยนะครับดามัสกัส นี่ลายดูลายกันช้าๆชัดๆครับ สวยงามมาก คมหวานๆนะครับ ทดลองดูอีกเล่ม กระดาษมันชุ่มน้ำนะครับ จับสวยด้วยนะครับเนี่ยจับก็จะจับธรรมะทแมงแบบนี้ครับเหลือๆครับด้ามดูครับ ท้ายด้ามเหลือ ผมเป็นคนสูง176นะครับ จับแล้วยังเหลือนะครับ ใบมีด เหลือๆเลยนะครับ 5.8 ใบมีด นะครับสนใจทักทายมาได้นะครับสนใจทักทายมาได้ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ทักทายมาได้เลยนะครับ นี่ มีดพร้อมซองหนังนะครับราคา600 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจแอดไลน์มาได้เลยครับสวัสดีครับ